ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการเจาะ เบ้าลูกปืนล้อนะครับ เพื่อจะตีปลอกนะครับ ในกรณีที่เบ้าลูกปืนมันหลวมนะครับ แบบว่าที่ลูกปืนมันขยับซ้ายขวาได้นะครับ ในกรณีที่มันหลวมมากๆนะครับ เวลาเราจะเจาะนะครับ ให้เราใส่ลูกปืนอีกด้านหนึ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะประคองสูงนะครับ แล้วก็จะเจาะไป ใช้น้ำมันในการหยอดหล่อลื่นหน่อยนะ อันนี้ให้ดูนะครับ มันจะเจาะลงไปอย่างนี้เลย ระวังกระเด็นเข้าตา อันนี้ก็หลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราใช้นะครับปอกนะครับ ตีลงไปเลย นี่มันจะแน่นมากนะครับตัวนี้ มันก็จะจับแน่นประมาณนี้เลย แต่จริงเราตีลงไปได้อีกอยู่แต่นี้จะมาสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าเวลาเราตีลูกปืนออกนะครับว่าปลอกมันจะหลุดออกมาด้วยไหม นี่ครับปืนก็กระเด็นออกมาปลอกก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ จะแน่นอยู่เลย มันจะไม่หลวมนะครับผมตัวนี้ ในกรณีที่ใครหาลูกปืนพิเศษนะครับใส่แล้วมันไม่พอดีนะครับก็สามารถทำแบบนี้เป็นตัวเลือกได้นะครับผมสนใจก็สามารถสั่งรูปที่รูปตะกร้านะครับมีทั้งเบอร์หกสองศูนย์หนึ่งแล้วก็เบอร์หกสามศูนย์หนึ่งครับผมประมาณนี้ครับ